คนป่วยต้องอยู่พักฟื้นอยู่ที่ประมาณ 15 วัน เพราะว่าต้องรอ MRI เพื่อที่จะได้ไม่กระทบกระเทือน แต่โชคดีมากพอย้ายออกไปอยู่ห้องพักฟื้น ทีนี้พยาบาลกับหมอก็ไม่ได้อยู่กับเรา 24 ชั่วโมง ทีนี้เป็นอาการเสริมเพิ่มกันเลยค่ะ จากโหย่งเหิงที่หมอไม่ให้ทานเพราะมีแอลกอฮอล์ แต่พอมาอยู่ห้องพักปกติหมูเสริมทั้ง IC หมูเสริมทั้งเพราะ ICU ทานแค่โหย่งหมิงได้อย่างเดียว แต่พอมาอยู่ห้องพักฟื้นนะคะ ทานโหย่งเหิงเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนมื้อละ1แก้ว แล้วก็บวกกับโหย่งหมิงเช้ากลางวันเย็นมื้อละ2เม็ดแต่ห่างกัน 20 นาที แต่หมออยากทำอะไรก็ให้เขาทำไป พยาบาลอยากทำอะไรหมอก็ให้ทำไปนะคะ ปรากฏว่าอยู่ห้องพักฟื้นจากหมอบอก 15 วันอยู่เพียงแค่ 3 วันเท่านั้นเอง และล่าสุดนะคะคุณหมอนัดจากวันที่ 17 จนถึงวันที่ 8 นะคะ ที่คุณหมอนัดครั้งแรกเพราะมานัดถี่นะคะ ก็ทานกลับมาบ้านขอกลับมาบ้านเขาก็ทานต่อเนื่องนะคะ เพียงแค่ 15 วันโหย่งเหิงให้ทานไป2กล่อง แล้วก็ไอ้โหย่งหมิง2กล่องโหย่งเหิงอีก1ขวดใหญ่ แล้วพอวันที่ 8 ไปหมอบอกว่าไม่ต้องกายภาพอะค่ะ ทั้งที่หมอบอกว่าคุณต้องเป็นอัมพฤกษ์และครึ่งซีก เพราะว่าสมองซีกขวาเขาแขนยกไม่ได้ ขาไม่มีความรู้สึกจากท่อนล่างลงไป แล้วก็การโต้ตอบตอนที่ยังไม่ได้ทานนะคะ แต่พอหลังจากที่ทานแล้วหมดไป1กล่อง การโต้ตอบเขารับรู้ได้แล้วก็ไวมากต่อการที่ถามอะไรตอบได้ คุณหมอบอกว่าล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 าคือสัมผัสลิ้นเขาบอกว่าคนป่วยถ้าเป็นโรคสโตรกเนี่ยลิ้นจะแข็งเขาก็ทำได้นะคะ คุณหมอถามอะไรตอบได้ ให้พูดคำยาวๆซ้ำๆเขาก็ทำได้ พอมาหมอนัดวันที่ 8 คุณหมอบอกว่า ไม่น่าเชื่อว่าเคสนี้จะดีขึ้นถึง 80% เอาเป็นว่าเดี๋ยวหมอนัดอีกทีวันที่ 20 เพราะหมอไม่มั่นใจก็เข้าเครื่อง เอโคหัวใจใหม่ แล้วก็เข้าอัลตราซาวด์ใหม่พออัลตราซาวด์ไม่เจอนะคะ คุณหมอตรวจยังไงก็ไม่เจอหมอไม่แน่ใจหมอก็เลยเข้า MRI MRI คือเข้าอุโมงค์สแกนทั้งหมดเลย ปรากฏว่าเมื่อวันที่ 20 นะคะ ที่หมอนัดแล้วก็ฟังผลที่ 20 ที่ผ่านมา คุณหมอบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าเคสนี้จะเกิดจากลิ่มเลือดหัวใจตีบโดยฉับพลันหรือว่าเกิดจากอะไรคุณหมอหาสาเหตุไม่เจอ ไม่ใช่คุณหมอหาสาเหตุไม่เจอค่ะ แต่เผอิญระหว่างที่เริ่มเป็นจนออกจากโรงพยาบาลจนถึงมาวันนี้เราใช้วิธีการบำบัดด้วยโหย่งเหิงกับโหย่งหมิง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลอดเลือดหัวใจนะคะ สะอาดมากเลยคุณหมอบอกว่าเหมือนคนปกติ แล้วก็กายภาพที่คุณหมอบอกคุณต้องมากายภาพทุกวันที่โรงพยาบาล คุณหมอไม่ส่งเข้าห้องกายภาพค่ะ เรากายภาพด้วยโหย่งเหิงคือเขายืดเองอะไรเองนะคะ ทุกวันนี้ใช้เดินด้วยไม้เท้า4เท้า เพียงใช้เวลาแค่ 32 วันเท่านั้นเอง ซึ่งคุณหมอบอกว่าคุณต้องรักษากันเป็นปี เพราะฉะนั้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยหลอดเลือดสะอาด แล้วระบบการเต้นหัวใจของเขาที่หัวใจผิดจังหวะแล้วก็ตีบ ตรวจแล้วปกติค่ะ จึงทำให้ทีมงานของผมมั่นใจนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ทีมงานของหมวยนะคะ หลังจากที่ครอบครัวของหมวยนะคะ ป่วย ปรากฏว่าโหย่งหมิง มาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ ขายกันเมื่อเดือนที่แล้วกันทั้งทีมเป็น100กล่อง เลยตั้งเป้ากับทีมงานนะคะ ว่าเราจะไปญี่ปุ่นกัน เพราะเราเกิดความประทับใจและเรามั่นใจ เราเชื่อมั่นในโหย่งหมิงว่าสามารถที่จะเอาไปช่วยผู้ป่วย เป็นการส่งเสริมให้ผู้ป่วยดีวันดีคืนแล้วก็ดีขึ้นโดยเร็ว แล้วโดยเฉพาะตอนนี้ไม่ใช่เป็นเคสในครอบครัวกลายเป็นว่าในทีมงานของหมวยนะคะ ที่เป็นเรื่องของหลอดเลือดอุดตัน หรือว่าความดันสูง หรือว่าคนที่เป็นอัมพฤกษ์พอเอาโหย่งหมิงไปคู่กับโหย่งเหิงนะคะ เดินได้นะคะ เกือบทุกราย แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งนะคะ เป็นความประทับใจมากเลย คือทีมงานมาแบ่งปันว่าเมื่อก่อนนี้ตามองไม่เห็น แต่ตอนนี้นะคะ สายตาเริ่มมองเห็น ยิ่งทำให้โหย่งเหิงและโหย่งหมิงในทีม เริ่มจุดประกายแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นนะคะ วันนี้ก็อยากจะแบ่งปันนะคะว่าวันนี้ ไม่ได้เป็นการว่า จะเชียร์หรือไม่เชียร์หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเป็น President แล้วคุณ มาเชียร์โหย่งหมิงหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ แต่เกิดจากการที่อยากแบ่งปันจริงๆ ทุกครั้งจริงๆแล้วพอเริ่มดีขึ้นกินไป3มื้อก็จะโทรบอกคุณคิดแล้วร้องไห้ ว่าคุณคิด ขอบคุณดีขึ้น พอขึ้นอีกมื้อหนึ่งก็พูดอยู่อย่างเดียวว่าขอบคุณและดีขึ้น เพราะหมอยังบอกเราไม่ได้ว่าจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ICU 7 วันต้องนอนรอดูอาการ แต่คุณคิดบอกว่าโหย่งหมิงสามารถช่วยได้ ก็ไม่รู้จะบอกอะไรว่าวันนี้นะคะเกิดความประทับใจ วันนั้นยังบอกเลยว่าวันนี้อาจจะไม่ใช่เคสแรกนะคะ แต่ขอแบ่งปันประสบการณ์ว่าในทีมของเราถือว่าเป็นเคสแรกของโหย่งหมิง แล้วก็เป็นเคสที่จับต้องได้ แล้วก็เป็นเคสที่เป็นของจริง ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดเขาเดินได้นะคะ หรือว่าเขาสามารถที่จะมาแบ่งปันได้ เดี๋ยวจะให้ตัวเป็นๆจับต้องได้ แล้วมาแบ่งปันประสบการณ์ให้ขอบคุณค่ะ